วิกกี้ภรรยาเวียร์เผยโมเมนต์น่ารักลูกสาว น้องวิริน ล่าสุดพูดเก่งมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นของครอบครัวเวียร์ ศุกลวัฒน์และคุณแม่วิกกี้พีมนยา ที่ตอนนี้เห่อลูกสาวน้องวิรินอย่างมาก และน้องวิรินตอนนี้กำลังน่ารักเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนคลับ จากคุณพ่อสู่ลูกสาวเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดแม่วิกกี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอคู่ลูกสาวกำลังสอนภาษาจีนลงบนอินสตาแกรมจะเห็นได้ว่าน้องวิรินตอนนี้เริ่มคุยเก่งแล้ว แถมไหว้สวยโชว์กล้องเป็นแล้วด้วย พร้อมข้อความระบุว่าเมื่อมีนักเรียนจิ๋วอยากไปดูหนังค่ะ ทุจ้า ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก อาทิ คุณแม่เสียงน่าฟังมาก น่ารักทั้งสองเลยค่ะแม่ลูก วิรินอยากพูดตามหมามีแล้ว โอ้ยเอ็นดู เหล่าซือสวยทั้งหน้าทั้งเสียงเลยค่ะ น่ารักค่ะ ดูไปยิ้มไปมีความสุขตลอดกับครอบครัวตัววอ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ